จากปัญหาความต้องการของประชาชนที่ได้สะท้อนความต้องการ แสวงหาทางเลือกในการดูแลสุขภาพ ใช้สมุนไพรดูแลตนเองเบื้องต้น และต้องการให้มีการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ ใช้อย่างไรให้ถูกวิธี มีความเหมาะสมและปลอดภัย เพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคระบบทางเดินหายใจส่วนต้น ในบทบาทของสังคมเมืองอุตสาหกรรม ที่ยังเกิดขึ้นในทุกๆปี ไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้ หวัดไอน้ำมูก อาการระบบทางเดินหายใจจากปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และโรคโควิด สิบเก้า ในระยะไม่รุนแรง ที่มีผู้ป่วยรักษาตัวในชุมชน ปะปนกับคนทั่วไปจำนวนมาก ภายใต้การขับเคลื่อนกิจกรรมร่วมกันระหว่างเทศบาลตำบลบางเมือง สถานีอนามัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และขยายผลเพิ่มเติมสู่ชุมชนอีก สามสิบสี่ ชุมชน ครอบคลุมพื้นที่ หกสิบเจ็ด ชุมชนในเขตเทศบาลตำบลบางเมือง เพื่อสร้างชุมชนบางเมืองเข้มแข็ง ไม่ทิ้งใครให้เจ็บป่วยเพียงลำพัง
เราจับมือกัน สร้างสรรค์สังคมชาติไทย ถ้าไทยไม่ช่วยไทยชาติอื่นใดจะมาช่วยเรา จากกันวันนี้จากด้วยดีและอย่าซึมเศร้าจงโชคดีเธอและเขาอย่าลืมเราชาวแพทย์แผนไทย
กิจกรรมที่หนึ่ง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ โดยทีมวิทยากรแพทย์แผนไทยและนักกายภาพบำบัด เกิดกลุ่มแกนนำสุขภาพชุมชน จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน จับมือกับทีมแพทย์แผนไทยในพื้นที่ และคณะกรรมการขับเคลื่อนติดตามประเมินผลโครงการกิจกรรมที่สอง ระหว่างวันที่ เจ็ด มิถุนายน ถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายผลความรู้ความเข้าใจ และทักษะการดูแลตนเองเบื้องต้น ด้วยการสุมยาสมุนไพรอย่างถูกวิธี ฝึกหายใจอย่างมีประสิทธิภาพ และการส่งเสริมสุขภาพด้วยน้ำสมุนไพร ให้กับคนในชุมชนของตนเองทั้ง สามสิบสี่ ชุมชน จำนวน หนึ่ง พันสอง คน ประกอบด้วย ชุมชนหัวสแกน หนึ่งสอง ชุมชนหน้าสุนทร หนึ่งสอง ชุมชนมิตรไมตรี สอง ชุมชนกันตะสิริ ชุมชนสุนทรสารทูล ชุมชนอุดมพร ชุมชนทิพวรรณ หนึ่งสอง ชุมชนทวีทอง หนึ่ง ชุมชนเอื้ออาทรพร้อมมิตร ชุมชนดินทอง ชุมชนเลวัต ชุมชนคุ้มทองวิลล่า ชุมชนยูริ ชุมชนพร้อมมิตร ชุมชนเอื้ออาทรเทพารักษ์ ชุมชนเทพารักษ์ ชุมชนศาลาชลาทอง ชุมชนร่มโพ ชุมชนราชสุภานิมิตรหนึ่ง ชุมชนทองวิวัฒน์และชุมชนกลางนา ชุมชนเฟื่องฟ้าหนึ่งสอง ชุมชนละลินทอง ชุมชนภัทรนิเวศ ชุมชนบางเมืองอยู่สุข ชุมชนสันตินิยม ชุมชนสุภาวันและลินทองคอนโด ชุมชนเด่นชัย และชุมชนทรัพย์ยั่งยืน และกิจกรรมที่ สาม กลุ่มแกนนำสุขภาพให้การดูแลผู้ที่มีภาวะโรคระบบทางเดินหายใจส่วนต้นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน รวมผู้ได้รับประโยชน์ของโครงการทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คน ภายใต้การใช้งบประมาณไปเพียง ร้อยละ หกสิบจุดศูนย์เก้า ผลการตอบรับโครงการพบว่า ประชาชนมีความพึงพอใจต่อภาพรวมโครงการระดับมากที่สุด ร้อยละ เก้าสิบสองจุดหนึ่งสอง ผลการประเมินค่าการขยายตัวของทรวงอกหลังได้รับการฟื้นฟูมีค่าเพิ่มขึ้น ร้อยละ แปดสิบสี่จุดหนึ่งสอง ผลการประเมินระดับความเหนื่อยภายหลังได้รับการฟื้นฟูมีค่าลดลงอย่างน้อยหนึ่งระดับ ร้อยละ เก้าสิบสามจุดสองสี่ มีข้อเสนอแนะว่าการแพร่ระบาดของโรคระบบทางเดินหายใจส่วนต้นเกิดขึ้นได้ง่าย จึงควรจัดกิจกรรมลงชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพราะความรู้ที่ได้รับสามารถนำไปใช้ได้จริง เป็นสมุนไพรใกล้ตัว คู่ครัวไทย เป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพที่ดี ลดความรุนแรงโรคตั้งแต่ระยะเริ่มแรก เกิดเป็นความยั่งยืนของระบบสุขภาพต่อไป